วันนี้จะมาพูดถึง จุดเด่นจุดด้อยของ หกห้าศูนย์ ครับข้อแรกเลยก็ ใครๆก็รู้จักดีครับ หกห้าศูนย์ นี่เป็นเครื่องสี่สูบเรียงครับ เสียงนี่หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเรามาดูจุดด้อยของ หกห้าศูนย์ อาร์ กันครับ รถในราคา สามแสนกว่านี่ ไม่แถม quickshifter มาให้ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel หลังจากห่างหายไป หลายสัปดาห์ เพราะ แถวบ้านก็ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ พายุเข้า เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึง เจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ของผมครับ หลังจากใช้ไปประมาณสองปี วันนี้จะมาพูดถึง จุดเด่นจุดด้อยของ หกห้าศูนย์ ครับ สำหรับผมนะครับที่ใช้งาน จุดเด่น ของ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมนี้ก็ ข้อแรกเลยก็ ใครๆก็รู้จักดีครับ หกห้าศูนย์ นี่เป็นเครื่องสี่สูบเรียงครับ เสียงนี่หวานเจี๊ยบ ข้อสองนี้ ไอเทคโนโลยีครับ ก็เพียงพอกับ การใช้งานครับ หกห้าศูนย์ อาร์ นี่มันก็จะมี Slipper Clutch แล้วก็ Traction Control ครับ Slipper Clutch นี่ก็คือตัว กันล้อล็อกครับ เวลาสับเกียร์ลง ล้อมันจะไม่ล็อกครับ ถ้าคันไหนไม่มีใส่ตัว Slipper Clutch นี่มันก็จะ ล้อล็อกครับ มันก็จะเป็นอันตรายได้เวลาเราตบเกียร์ลงเร็วๆ ส่วน Traction Control ก็จะมีไว้เพื่อ การล้อหน้าหรือล้อหลังครับ ล้อไหนที่หมุนเร็ว หมุน หมุนความหมุนของล้อหมุนเร็วไม่เท่ากันนี้ เครื่องมันก็จะ ตัดการทำงานลงครับ มันจะรอบมันจะต่ำลง นี่ก็คือ traction control ข้อที่สาม เป็นรถที่ ขี่ง่ายครับ แถมแรงอีกต่างหาก ใครบอกว่าไม่แรงนี่เถียงเลยแรงครับหกห้าศูนย์เนี่ย <laughs> ข้อที่สี่นี่ก็ค่าบำรุงรักษาครับถูกครับ เปรียบกับค่ายอื่นนี่คาวากับยามาฮ่านี่ของ Honda นี่ ถูกกว่าแน่นอนครับ รับประกัน ข้อที่ห้า ของหกห้าศูนย์นี้ก็เป็นรถที่ราคาถูกครับ มือหนึ่งยี่อยู่ที่ สามแสนสอง ครับหกห้าศูนย์ ส่วนมือสองไม่ต้องพูดถึงครับ โคตรถูก <laughs> ครึ่งต่อครึ่งครับ มือสอง ไม่ต้องเอ่ย ข้อต่อไปข้อที่หก นี่น่าจะข้อสุดท้ายของผมนะครับ เป็นรถที่เอาไว้ขี่แอคสาวได้เลยครับหกห้าศูนย์นี่ แต่งเต็มนี่หล่อเอาเรื่องครับ <laughs> จุดเด่นของเขาก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ ความคิดเห็นของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดด้อยของหกห้าศูนย์ อาร์ กันครับ อย่างแรกเลย ท้ายของหกห้าศูนย์ อาร์ นี่ ทำไมมันสั้น โอ้โห ดูไม่หล่อเลยครับ เทียบกับค่ายอื่นนี่ไม่ติดเลย ไปเทียบกับ อาร์ หก กับ แซด เอ็กซ์ หก นี่ หล่อผิดกันเยอะ <laughs> อาร์ หก กับ แซด เอ็กซ์ หก นี้หล่อกว่าเยอะครับ รถ ข้อที่สองนี้จุดด้อย จุดด้อยข้อที่สองนะครับ รถในราคา สามแสนกว่านี่ ไม่แถม quickshifter มาให้ครับ ต้องเสียตังค์ซื้อเองอีกโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นครับ quickshift ก็ไม่แถมมาให้ สุดยอดเลย ข้อที่สาม ไม่รู้เป็นเหมือน กันทุกคันหรือเปล่าครับสำหรับตัวผม เวลาขับไป ถอนคันเร่งถอนเกียร์นี่ ไอเสียงเหมือนเสียงไฟเบอร์มันจะหลวมๆครับข้างหน้านี้ดังแงด นี่ผมก็ไม่แน่ใจครับเกิดจากอะไร ใคร พอจะทราบสาเหตุก็ บอกผมหน่อยครับเผื่อจะได้แก้ไข ข้อสุดท้ายสำหรับผมนะข้อที่สี่จุดด้อยของเขาก็คือ ใน ในคลาสหกร้อยซีซีนี่ บอกไปเลย หกห้าศูนย์ลำนี้ <laughs> ไล่ตามค่ายอื่นไม่ทันครับ ไล่ตาม อาร์ หก กับ แซด เอ็กซ์ หก ไม่ทันแน่นอน <laughs> สำหรับความคิดเห็นของผมก็มีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆท่านใดคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์มาบอก มาอธิบายมาแนะนำผมได้นะครับ อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันมีข้อดีอะไรอีก <laughs> ข้อเสียอะไรอีก ก็แนะนำมากันมาได้ครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีอะไร ดีๆมา แนะนำ ก็รอติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ